สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำกระเป๋าใบหนึ่งที่ผมสั่งมาจากร้านของพี่ Wutthichai Wut ซึ่งพี่ Wutthichai Wut ได้เปิดตัวกระเป๋าใบนี้ออกมาน่าจะประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ ราคาที่เปิดตัวมาเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก แปดเก้าร้อย ผมจำราคาเป๊ะๆไม่ได้ ส่วนใบนี้ที่ผมได้มาเนี่ยมันเป็นของมีตำหนินะราคาก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าหกร้อยนะก็มีความสนใจก็เลยลองสั่งเอามาใช้งานดูนะครับ แล้วเดี๋ยว จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับว่ากระเป๋าใบนี้มันเป็นยังไงบ้างสำหรับกล้องที่ผมใช้ในการถ่ายทำอยู่วันนี้ก็จะเป็นกล้อง Fujifilm เอ็กซ์ ที ไฟว์ ติดด้วยเลนส์ สิบแปด ห้าสิบห้า ของ Fujinon ไมค์ที่ใช้จะเป็น ดี เจ ไอ Mic Mini กระเป๋าใบนี้วัสดุทำมาจากหนังฟอกฝาดซึ่งเป็นหนังวัวญี่ปุ่น ปกติร้านของพี่ Wutthichai Wut เนี่ยจะนิยมใช้เป็นหนังวัวไทย อาจจะมีเจ้าของของแกบางรุ่นบางล็อตนะครับที่จะมีพวกหนังญี่ปุ่น หรือว่าหนังอิตาลีเข้ามาแซมๆนะครับก็ลองติดตามในเฟซของแกดูนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งชื่อเฟซนะครับแล้วก็ contact ไว้ให้ เดี๋ยวผมลองเปิดกระเป๋าให้ดูก่อนนะครับว่ากระเป๋า ใบนี้มันมีอะไรบ้าง อันนี้ก็จะเป็นสายสะพายที่ทำมาจากน่าจะเป็นพวก belt ตัวเปิดปิดมันจะเป็นแพ็คแบบนี้นี่ ซิปนะก็จะใช้เป็นซิป วาย เค เค แบบนี้ คือตอนแรกที่ผมสั่งมาเนี่ยผมคิดว่าใบมันจะใหญ่กว่านี้นะแต่เอาเข้าจริงๆใบมันจะเล็กหน่อย ส่วนด้านข้างนะครับก็ จะเป็นที่ปรับสายรัด อันนี้ก็จะเหมือนของ Hawaii ไฟว์ โอ เลยนะครับ แต่มันมีขนาดเล็กกว่า คือไซส์ค่อนข้างเล็กเลยนะครับเดี๋ยวผมลองวัดขนาดให้ดูกันนะครับความยาวกระเป๋าอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วส่วนความสูงนะครับอยู่ที่ หก นิ้ว ความหนาอยู่ที่ สองจุดห้า นิ้ว อันนี้ผมจะเปรียบเทียบกับรุ่นเจมมี่ นี่ถ้าเทียบกับเจมมี่นะครับ เจมมี่มันจะยาวกว่าหน่อยหนึ่งอย่างเจมมี่นะครับมันจะมีความยาวอยู่ที่ สิบ นิ้วนะครับ เจ้าฮาวายมินิอยู่ที่ แปดจุดห้า นิ้วประมาณนิ้วครึ่งเลย ส่วนความสูงนะครับสูงใกล้ๆกัน เจ้าฮาวายมินิของร้านพี่วุฒิอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้ว ส่วนเจมมี่นะประมาณ ห้าจุดห้า นิ้วเท่าๆกันส่วนความหนาฮาวายมินิของพี่วุฒิจะหนากว่า อันนี้เป็นกระเป๋าทรงฮาวายนะครับที่ผมเคยสั่งมาจากร้านของพี่ Wutthichai Wut ปัจจุบันใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้งานมักจะเอามาเป็นหมอนหนุนซะมากกว่า เนี่ยเห็นไหมไซส์มันต่างกันเยอะมากนี่โอ้ซื้อมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับประกอบแนวทางในการตัดสินใจสำหรับเพื่อนๆที่กำลังเล็งๆใบนี้อยู่นี่ความเห็นส่วนตัวเลยนะครับนี่ผมยังไม่ได้ใช้งานนะครับ ถ้าจะเลือกนำมาใช้งานเนี่ยผมแนะนำเลือกเป็นฮาวายดีกว่าไซส์มันกำลังพอดีกว่า อย่างถ้าฮาวายนะครับมันจะมีความยาวประมาณ สิบสาม นิ้ว ความสูงของฮาวายอยู่ที่ แปดจุดเก้า นิ้วนะฮะ ส่วนความหนาของฮาวายนะครับก็จะอยู่ที่ ประมาณ สามจุดสาม นิ้ว ใบนี้ผมใช้งานมาน่าจะประมาณ หก ปีแล้วนะครับ ก็สภาพ เป็นไงบ้างเฟดสวยงามไหม ส่วนตรงหูมันนะครับ ผมให้พี่วุฒิแค่ใส่ดีริงให้ เพราะว่าเมื่อประมาณ ห้าหก ปีก่อนนะครับ ผมไม่ค่อยชอบสายสะพายที่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวลองมาดูอีกใบหนึ่ง อันนี้ก็เป็นใบฮาวายที่ผมสั่งมาจากอีกร้านหนึ่งนะฮะ ให้ดูขนาดความแตกต่างของสายสะพาย เนี่ยถ้าเป็นฮาวาย ฮาวายของ Freitag นะครับ สายสะพายมันจะขนาดนี้ ส่วนนี้เป็นตัวมินิ มันจะมีขนาดแค่นี้ คือตอนแรกจุดประสงค์ใบนี้ที่ซื้อมา <laughs> เพราะอยากจะเอามาใส่เจ้ากล้อง Fujifilm เอ็กซ์ ที ไฟว์ แล้วก็ติดด้วยเลนส์เจ้าตัว สามสิบสอง เอฟ หนึ่งจุดแปด ของไซส์ แต่ดูท่าทางแล้วไม่น่าจะใส่ได้นะครับ ไซส์มันมีขนาดเล็กกว่าที่คิดไว้เยอะ ไอเราก็ลืมดูขนาดนะ เดี๋ยวให้ดูคุณภาพการตัดเย็บนะครับ ก็สำหรับของร้านพี่ Wutthichai นะครับ ผมก็ไม่เคยผิดหวังนะครับ งานของแกเนี่ยทำมาในราคาที่ไม่แพงเลย feeling ของหนังนะครับ ก็ถือว่านุ่มอยู่นะครับ กลิ่นก็ดี เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มันใส่อะไรได้บ้าง อันนี้คือมันใส่กล้องไม่ได้แน่ๆแหละ แต่มันใส่ข้าวของอะไรได้บ้างลองดูนะ อันนี้จะเป็น Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ผมใส่ไว้แบบนี้นะครับ นี่ผมเพิ่งได้มาวันนี้ก็เลยมาแกะกล่องให้เพื่อนๆดูเลย ส่วนนี้ก็จะเป็นแว่นตานะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสตางค์ที่ผมสั่งมาจากร้าน All N Needle นะฮะ ใบนี้ก็ใช้มาน่าจะ สามสี่ ปีแล้ว ใบนี้ชอบมาก กระเป๋ายัดได้ไหม มันก็จะตุงๆหน่อย ลองดูนะปิดได้ไหม มันน่าจะได้มากสุดแค่แค่นี้นะฮะ โทรศัพท์หนึ่งเครื่องแล้วก็แว่นตากันแดด อ่า ถ้าผมไม่ใส่แว่นตาแล้วผมใส่กระเป๋าดูนะครับ นี่ มันก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนตัวแพ็คตรงนี้จะเป็นแม่เหล็ก ปิดนี้ ผมคิดว่ามันน่าจะใส่กล้อง เอ็กซ์ ที ไฟว์ ได้แหละ แต่เป็น เอ็กซ์ ที ไฟว์ ที่ถอดเลนส์นะ <laughs> แล้วก็คือตอนนี้ผมมีความคิดว่า ผมอยากจะได้เลนส์แพนเค้กแบนๆของ Fujinon น่าจะเป็น ยี่สิบเจ็ด มิล เอฟ สองจุดแปด เพื่อจะเอามาใส่ในกระเป๋าเล็กๆแบบนี้แหละ ใช้ในวันเดินทางทั่วๆไป ก็เลยลองสั่งกระเป๋านี้เอามาใช้งานดู ส่วนช่องนี้ก็จะเป็นช่องใส่เหรียญใส่กุญแจ อย่าง Freitag Jemmy เนี่ย ผมมักจะชอบใส่เหรียญไว้ในนี้ คือ มันมีประเด็นสำหรับผมนิดนึงเหมือนกันนะ อันนี้แนะนำเลยสำหรับเพื่อนๆที่กำลังหากระเป๋าใบเล็กๆเอามาใช้งานอยู่ ผมแนะนำเลือกกระเป๋าที่มันเป็นซิปแบบนี้ดีกว่า แทนที่จะเป็นซิปเหล็กนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าซิปเหล็กเนี่ยมันพอเราใส่ข้าวของไปเนี่ยมันจะมีการขูดขีด แล้วบางทีมันขูดขีดนิ้วเจ็บนิ้วด้วยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันใช้งานสะดวกกว่า จุดประสงค์ตอนแรกคือจะเอามาใช้งานแทนเจมมี่เอามาใช้งานสลับสลับกัน แต่เท่าที่เห็นแล้วเนี่ยผมว่าผมน่าจะ คงต้องถือเจมมี่ไปยาวๆแหละ แต่จุดเด่นอีกอันนึงที่สังเกตดูเนี่ยของ Hawaii Mini ตูดมันจะหนากว่าเจมมี่เยอะเลย ของเจมมี่เนี่ยประมาณสักสองนิ้ว แต่เจ้าเนี่ยเนี่ยเกือบเกือบสามนิ้วนะครับ เนี่ยพอมันหนาเยอะๆแบบเนี้ย สิ่งที่มันดีก็คืออะไรก็คือมันสามารถใส่กล้องได้ ใส่กล้องที่มันเป็นลักษณะติดเลนส์แพนเค้กนะครับ ปัจจุบันผมเนี่ย ค่อนข้างจะหมกมุ่นอยู่กับการหากระเป๋าที่มันพอจะใส่กล้องได้ โดยที่มันไม่ใหญ่มากนะครับ พอเป็นกระเป๋า ที่มันไม่ใหญ่มากแล้วมันใส่กล้องได้ ปัญหาก็คือมันก็ใส่กล้อง เอ็กซ์ ที ไฟว์ ติดด้วยเลนส์ตัวนี้ไม่ได้อีก เออมันก็เหมือนเป็นวงจรนะครับ เออพอมันใส่ติดกับเลนส์ตัวนี้เอามาใส่กระเป๋าเล็กๆไม่ได้ โจทย์ต่อไปก็คืออ่างั้นหากระเป๋าใหม่ที่มันใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกนิดนึง แล้วค่อย หาเลนส์เล็กๆมาใส่ หรือว่า จะเปลี่ยนกล้องไปเลย หรือว่าจะหาเลนส์ที่มันตัวเล็กๆ เพื่อจะติดกับกล้อง เอ็กซ์ ที ไฟว์ ตอนนี้คือกำลังเจ็บหัวมาก เพราะว่า เพราะว่าไม่รู้จะไปแบบไหนดี ที่คิดไว้ตอนนี้ก็คือว่าอาจจะมีอีกกล้องหนึ่งเพิ่มขึ้นมาก็คือ Ricoh จี อาร์ สาม นะฮะ จริงๆผมเคยมี Ricoh จี อาร์ สาม นะครับ แต่ผมขายไปละ ตอนนั้นซื้อมาสามหมื่นสามพัน นะฮะ เมื่อประมาณสักหกปีที่แล้ว แล้วก็ขายไปเมื่อประมาณสองปีที่แล้วในราคาประมาณสัก สองหมื่นสามพัน สองหมื่นสี่พัน ตอนนั้นไม่รู้ว่ามันมีกระแสของกล้อง Ricoh นะฮะ เนื่องจากลิซ่าแบ็คพิงเอามาใช้งาน ก็เลยขายไปในราคาถูก ต่อมาก็มันรู้สึกว่ามันมีความคิดถึง เพราะว่า โดยอายุเราเนี่ยพอมันเยอะขึ้นเนี่ย ติดที่จะพกกระเป๋าเล็กๆ แล้วก็ถือพกกล้องเล็กๆ กล้องโทรศัพท์อย่าง Samsung Galaxy เอส ยี่สิบห้า Ultra ถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคนะ แต่โดย ส่วนตัวซึ่งเรามี feeling มี emotional ใน เรื่องของงานถ่ายรูปการถ่ายภาพอะไรเงี้ย มันก็หลีกหนีไม่พ้นที่แบบจะต้องถือกล้องที่มันมีเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่ามือถือ อันนี้ก็เป็นประเด็นอันหนึ่ง ตอนนี้ก็ดูดูอยู่ว่าจะ กลับไป หา Ricoh ที่เป็น จี อาร์ สาม เอ็กซ์ นะครับ ตัวเลนส์ สี่สิบ มิล ตัว ที่มีติดฟิลเตอร์ เอช ดี เอฟ นะฮะ ตัวนั้นเอามาใช้งานดีไหม หรือว่าจะซื้อ เลนส์แพนเค้กเจ้า Fujinon ยี่สิบเจ็ด มิล f สองจุดแปด เอามาประกบ เอ็กซ์ ที ไฟว์ แล้วก็ใส่ในกระเป๋าแบบนี้เนี่ย พกพาทุกๆวัน นะครับ ตอนนี้ก็กำลังลังเลอยู่ อ่า เดี๋ยวผมจะลองสะพายกระเป๋าใบนี้ให้ดูกันนะครับ ว่าเมื่อ สะพายกับตัวแล้วมันต่างกันยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวใบแรกผมจะเริ่มจากเจ้า Hawaii Mini ก่อนแล้วกันนะครับนี่ไซส์มันตะมุตะมิมากเลย มีแค่นี้เอง มันจะคล้ายๆเหมือนกระเป๋าคลัตช์นะครับ ผมมีความรู้สึกว่างี้เลยนะฮะ นี่ ลองดูด้านหลังนะครับเป็นไงบ้าง ส่วนสายสะพายเนี่ยมันมีขนาดเล็ก นะมีขนาดเล็ก ก็ Size mini ดี ผมว่ามันน่าจะเหมาะกับคุณผู้หญิงนะ ดู ลักษณะของกระเป๋าเนี่ยมันเล็กมากเลยแต่นี้เป็นเจมมี่นะครับนะลองดูกัน อลองดูความแตกต่างนะครับ ระหว่างเจมมี่กับ Hawaii Mini นี่โดยความเห็นส่วนตัวนะครับ มีความรู้สึกว่าเจมมี่ยังยังคล่องตัวแล้วก็ สะพายได้ดีกว่า ลองดูด้านหลังนะครับเป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมจะลองสะพายเจมมี่ใบเดียวให้ดูกันนะครับ นี่นี่เจมมี่นะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นฮาวายไซส์ปกตินะลองมาดูกันนะครับ ฮาวายไซส์ปกติก็จะประมาณนี้ นี่ นี่นะ เดี๋ยวกลับมาที่ Hawaii Mini อีกทีหนึ่ง นี่ เออมันก็รู้สึกดูตะมุตะมิดีนะฮะ เดี๋ยวลองปรับสายสะพายดูนะครับ มันสามารถสะพายแบบคล้ายๆเจมมี่ได้นะนี่ประมาณนี้ ประมาณนี้อ่า มีความรู้สึกว่ากลิ่นหนังหอม อืม ชอบกลิ่นหนังนะครับ มาดู ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ ในลักษณะที่เราถือแบบนี้มันสามารถใช้งานได้ไหมก็ใช้งานหยิบจับโทรศัพท์เข้าของได้ง่ายนะครับ สมมติผมจะหยิบแว่นตาออกมาสวมใส่นี่เป็นกระเป๋าแว่นตา นี่ ก็รู้สึก โอเคนะมันไซส์เล็กดีเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้งานสักระยะหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอามารีวิวเพื่อนๆรับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ